อยากไป อยากไปเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ แม่ กับพี่โดโดไม่อยู่บ้านนะคะ ไปเที่ยว สองสาวนี้อยากไป เออ เออ ก็ตายแน่เลยเออ เฮ้ยเอ้ยตายละเออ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  เออเออ เออ เออเออ ตายละตายละ นี่อ่ะเอาดิอาพาหลานเล่นอะไรเยอะครีม ฮะ เป็นไร คึกแท้ ฮะ อู้ <laughs> ใส่ตา เต็มที่ครีมครีมเออคักแท้ไหมเออคักแท้ เกเกเก เกเก เกเกเกม เออ อร่อยไหมเด็กๆเล่น เล่นกระจายหมดเลย มาเรียวมาเรียวนะ มาแล้วค่ะสับปะรด จากตะกร้าเล็กๆนะคะสู่สับปะรดใหญ่ๆนะคะ เยอะๆให้กับเด็กๆมัมๆนะ โอ้ฉลองก่อนเพื่อนนะบอกครีม เสียงก่อน แค่ครีมจ๋า แหมครีมจ๋า <laughs> ครีม เสียงก่อนลูกเสียงก่อน เสียงยังไงคะ ว่าไงหมูเลิกคึกหรือยังลูก โอ้ยทำไมคึกดีขนาดนี้นะ ได้สับปะรดกินนิ่งเลยนะคะ <laughs> น้องดาวนิ่งแล้วนะคะ ทำไมไม่เล่นเหมือนนาคีมอีกฮะ ฮะทำไมไม่เล่นกับนาคีมอีกคะคนสวย ตุตุตะตะของใครเนี่ยโอ้โห นี่กัดโชว์เลยค่ะ ได้สับปะรดอร่อยๆทานแล้วนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะมาดาบอก รักมากมายค่ะ ยำยำยำ สายตาบ้องแบ้วบ้องแบ้วจังเลยอ่ะ ยำยำ <laughs> ทางนี้ยังคึกอยู่นะคะทางนี้ อ่าจะช่วยลงสับปะรดเหรอเคม ฮะ ไอช่วยลงต้นสับปะรดไหม ฮะ โหยเด็กเนาะ ทั้งห่วงกินทั้งห่วงเล่นนะคะ เอาให้มันสุดๆกันไปเลยนะคะงานนี้ <laughs> อ๋อก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเล่นๆไปเล่นมานะคะสับปะรดมาลงพอดีเลยนะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆคะแนนนะที่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเข้ามานะคะ อ่ากด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเราได้นะคะช่องพังน้องครีมแฟมิลี่นะคะสวัสดีค่ะ